สวัสดีค่ะ เฉลยทบทวนบทเรียนมิติสัมพันธ์หน้าที่เจ็ดค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะมาเฉลยการบ้านมิติสัมพันธ์หน้าที่เจ็ดค่ะ ก่อนอื่นครูมีใบงานมาทบทวนสองใบงานค่ะ ไปดูใบงานแรกนะคะ ใบงานที่หนึ่งค่ะ ใบงานที่หนึ่งให้นักเรียนกากบาทภาพที่สูงกว่าค่ะ ภาพที่หนึ่งค่ะ ต้นมะพร้าวกับต้นไม้ค่ะ ภาพที่สองเรือสำเภาเรือใบค่ะ ภาพที่สามบ้านกังหันลมค่ะ ภาพที่สี่เลื่อย ประแจค่ะ มาดูเฉลยของใบงานใบนี้กันค่ะ ภาพที่หนึ่งค่ะ ต้นมะพร้าวสูงกว่าต้นไม้ค่ะ ภาพที่สองค่ะ เรือสำเภาสูงกว่าเรือใบค่ะ ภาพที่สามค่ะ กังหันลมสูงกว่าบ้านค่ะ ภาพที่สี่เลื่อยสูงกว่าประแจค่ะ ไปดูใบงานใบที่สองค่ะ สำหรับใบงานใบที่สองนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงาค่ะ ภาพที่หนึ่งจระเข้ ภาพที่สองไก่ ภาพที่สามค้างคาว ภาพที่สี่หมู ภาพที่ห้านกฮูก ภาพที่หกอีกัวน่าค่ะ เรามาดูเฉลยของใบงานใบนี้กันนะคะ มาแล้วค่ะ ภาพที่หนึ่งค่ะ โยงเส้นนะคะจระเข้ไปหาเงาของจระเข้ค่ะ ภาพที่สองค่ะ ไก่ค่ะ โยงเส้นไก่นะคะ ลากเส้นไก่ไปหาเงาค่ะ ภาพที่สามค่ะ ค้างคาวค่ะ ลากค้างคาวไปหาเงาของค้างคาวนะคะ ภาพที่สี่หมูค่ะ ลากหมูไปหาเงาของหมูนะคะ ภาพที่ห้าค่ะ นกฮูกค่ะ ลากนกฮูกไปหาเงาของนกฮูกนะคะ ภาพที่หกค่ะ อีกัวน่าค่ะ ลากอีกัวน่าไปหาเงาของอีกัวน่านะคะ มาดูเฉลยการบ้านของเรานะคะ ให้นักเรียนกากบาททับกิจกรรมที่สัมพันธ์กัน ข้อที่หนึ่ง เมื่อฝนตก กิจกรรมที่นักเรียนควรทำคือข้อใดคะ เมื่อฝนตกนะคะ คำตอบที่ถูกก็คือภาพที่สองค่ะ ข้อสองค่ะ ตอนสายก่อนเข้าห้องเรียนกิจกรรมใดที่นักเรียนควรทำ คำตอบก็คือภาพที่สองค่ะ ข้อสาม พระจันทร์ เมื่อนักเรียนเห็นพระจันทร์ กิจกรรมใดที่นักเรียนควรทำคะ คำตอบก็คือภาพที่หนึ่งค่ะ ข้อสี่ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น หลังจากเราทำกิจวัตรประจำวัน อาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน แต่งตัว ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว กิจกรรมใดที่เราควรทำ คำตอบก็คือ ภาพที่สองค่ะ ข้อห้า เมื่อท้องฟ้าแจ่มใสอากาศปลอดโปร่ง กิจกรรมใดที่นักเรียนควรทำ คำตอบคือภาพที่หนึ่งค่ะ สำหรับการบ้านมิติสัมพันธ์หน้าที่เจ็ดคุณครูก็เฉลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปต่อไปคุณครูจะมาเฉลยการบ้านมิติสัมพันธ์หน้าที่แปดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ